Vad menar du?
เบิ่งพี่น้อง หนทางยังอีกยาวไกล ย่างต่อ
Det är ju högre där.
โอ้ย ข่อยบ่แม่นนักผจญภัยพี่น้องเอ้ยจั่งใดเอาข่อยมาปล่อยไว้เทิงภูเขา ข่อยมางึดแท้ อืม ครั้งหนึ่งในชีวิต พู้นล่ะเอามาปล่อยไว้ ย่างลงไปอีกหกกิโลกว่าๆข่อยละงึดหลาย โอ้ยจั่งใดจึงคิดได้ เพิ่นเห็นอากาศดีว่าซั้นเพิ่นก็เลยพา
Jag vill inte trampa upp den där platån. Vilken platå?
ตาย อยู่บ้านเก็บบักบัวแบขายซะก็ไค
Ja, kan vi göra.
งึด
Men snart så kommer vi ner till skogen. Jag tänkte att vi skulle sätta oss vid bordet där, ja.
โอ้ ย
Men vi kan ta. Vi går ju där borta ska vi ju. Men visst, vi kan gå till den där platån. Kolla läget.
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มามันก็บ่ถึงยี่สิบนาทีฮอดวันนี้เนี่ย Tjugo minuter va pappa om vi fika alldeles nyss. Nej,
Nej, vi flög inte ens tio.
inte. Inte tio.
Nej, det kan jag inte tänka mig.
Jaså.
Nej, vi flög inte mer.
Fem, sju minuter, kanske fem minuter.
อืม เจ็ดแปดนาที
Oj.
พี่น้องมันนี่ย่างลง
Jaha, har du knutits upp?
ขอยบ่อยากพัก
Jag måste knyta det.
ย่างลงจากภูเขา ว้า โอ้ย ก็มางึดหลาย เอาว่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องเอ้ย แต่มันก็สวยงามเลยพี่น้อง ใครที่ชอบแบบนี้เนาะ ใครที่ชอบผจญภัย แบบเอ่อธรรมชาติ ธรรมชาติกับธรรมชาติอีหลีอีหลอเด้พี่น้องพู้น ทางใต้เบิ่งแหน่ทางสั้นทีหลีนะหนทางสิลงไปพี่น้องเอ้ย
Jag ska gå och inspektera plattan.
โอ้ ทางย่างลง
Jag såg du hoppa ner från den.
Ja, jag skulle tycka att vi sätter på en koppel.
ไหน
Nej.
Mm.
Nej.
โอ้ย งามมันก็งามอยู่นะพี่น้องเอ้ย เดินค่ะ เดิน โอ้ย ว่าย่างก็สิกลิ้งลงไปเลยได้บุนี่กลิ้งลงไปก็สิฮอดเร็วกว่าอยู่เดะเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ว่าเถาะ โอ้ยสั้นขนาด
Oj.
โอ้ย โอ้ยหยังล่ะทอมมี่
Ja, men du ska ju...
โอ้ย พู้นล่ะ Vincent, vad gör du?
Ska du gå och titta lite?
Här man kan se också, nej Solo. Du behöver inte springa med Vincent. โอ้ย สวยงามค่ะ ตามท้องเรื่องเลยพี่น้อง โอ้ย
Oj.
โอ้ย โอ้ยหยังล่ะ
Ja, men...
โอ้ย เป็นได ย่างโหลดพู้นล่ะเอ้ยเขาบ่อยากพาก คนละบอกวินสัน
Vincent? Jaha, ska du sätta dig där? Ja, vi kommer dit vi gör då. Jag tror vi går där.
Kan man inte sitta här då, Luke? Här, kom här. Snälla, mamma vill, vill inte gå där. Kom, sitta här. Man kan se också här. เอามาสั้นแถบที่นี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ อยู่ทั้งภูทั้งเขาก็มีต้นผักติ๋วด้วยพี่น้อง ผักติ๋ว ผักติ๋วสวีเดนค่ะ เบิ่งผักติ๋ว จะมาสั้นแต่ หัวข่อยสิทิ่มลงไปได้บัดนี้ ผักติ๋วงามขนาดเลย ผักติ๋วอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บเด้นี่ อันนี้ อันนี้คือผักติ้วเด้ เบิ่ง กรอบขนาด ข่อยยำซิเบิ่งพี่น้อง เป็นแต่กินกับก้อยกับลาบแซ่บแท้ ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องข่อยย่านข่อยหัวทิ่มลงภูเขา ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ